แม่ถามตัวอีหยังนั่นน่ะ <chuckles>
<laughs> ตัวใหญ่สุดเขาแล้วนะ
หลานก็ดูดู
ตัวเล็ก
นึกว่าตัวอะไร
ๆ น่ารักนะครับ ตัวนี้ นั่งพิงแดดอุ่นๆเหมือนเนี้ย นั่งเหมือนคนเลยพี่อ้อย <chuckles> นั่งเหยียดขา อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ CoffeeChaCafé สวัสดีนะครับ อยู่กับบรรยากาศดีๆนะ เครื่องดื่มต่างๆ อย่างที่บอกเลยนะครับ วันนี้หนาวนะครับ ดูจากหลักฐานได้เลยหนูนั่ง สวัสดีครับ ตัวนึงก็นั่งพิงแดดอยู่นู่นนะครับ <chuckles> เอาหนาวน้องแบ็คบาว โตเต็มวัยแล้วนะครับนั่น แต่ตัวเล็กมาก นึกว่ากระต่าย ให้แดดส่องแบบนี้ก็ดีเนาะพี่อ้อย อุ่นดีผมว่านะ ตอนนี้พี่อ้อยมีออเดอร์เข้ามีอะไรบ้างครับพี่อ้อย
มีคาปู มีเนสกาแฟ แล้วก็มีโกโก้จ้า
ครับ โอ้โห
จบไปหนึ่งหลักสูตร
<chuckles> อันนี้เป็นวิธีการสาธิตหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
เวลาหกแล้วแป้นอันนี้จะไม่ทำให้น้ำเลอะไปไหนนะครับ <chuckles>
ใช่ มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ดีนะที่ไม่โดนแม่ค้านี่
อา
เห็นไหมคะ มันอุ้มน้ำได้ดีมากเลยนะคะ ทุกคนไปซื้อมาใช้นะ
พ่นนา
<chuckles>
<chuckles> อุ้มน้ำอยู่เลยเนาะ
วันนี้จบหลักสูตรแต่เช้าเลยนะคะ
<chuckles>
วันนี้พี่อ้อย
เนี่ยพี่อ้อยเปลี่ยนมาใช้อันนี้ใหม่ก็เลยกะจังหวะไม่ถูกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เลยชน
แต่ว่ามันสวยไงคะ ใช้ยากก็จะใช้นะคะ มันสวย
<chuckles>
<chuckles>
สวยน่ามองไว้ก่อน
มันมันใช่ มันสวย ใช้ยากขนาดไหนก็จะใช้มันนะตอนนี้
ไอ้โกโก้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็น
ที่จบหลักสูตรไป
ใช่
ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ตามดูสูตรพี่อ้อยนะครับ ล่าสุดพี่อ้อยก็ทำมัทฉะลาเต้ไปนะครับ อร่อยอร่อยกันนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ผลิตภัณฑ์ก็ตามที่ปักหมุด Shopee เลยนะครับ อยู่ใต้โพสต์คลิป YouTube นะครับ สั่งซื้อได้เลย โอ้โห มาช่วงนี้เป็นกาแฟยาวๆเลยนะครับพี่อ้อย ลูกค้าเรียงคิวเข้าแล้วนะครับ ออเดอร์นี้พี่อ้อยก็จะทำ สี่แก้วกันนะ พี่อ้อยมีนมเลอะนิ้วพี่อ้อยนะเท่หน่อย ร้านพี่อ้อยนี้เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ หนึ่งอาทิตย์พี่อ้อยจะหยุดหนึ่งวันก็คือวันอาทิตย์ เปิดเวลา หกโมงเช้าจนถึงบ่ายสามนะครับ สามารถตามมากินร้านพี่อ้อยได้ มีหลายท่านสอบถามทางผ่าน YouTube อยากกินมากนะครับ ถ้าเกิดว่า Food Panda ส่งถึงหรือ Grab ส่งถึงนี่เขาสั่งไปแล้วนะครับ
อืมขอบคุณค่ะ
ร้านพี่อ้อยอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ หลายคนก็บอกว่าถ้าอยู่ใกล้กันก็อยากจะมากินทุกวันเลย ลูกค้าแถวนี้ก็เหมือนกันนะครับ มากินทุกวันนะครับ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะ แก้วนี้คาปูชิโน่
คาปูชิโน่เย็นค่ะ
นี่หลายคนสอบถามอยู่ด้วยพี่อ้อย อเมริกาโน่กับคาปูชิโน่เหมือนกันไหมคนละอย่าง
อเมริกาโน่จะไม่ใส่นมนะคะ ส่วนคาปูมอคค่าลาเต้ เอสเปรสโซ่ใส่นมหมดเลย ได้ค่ะ เป็นร้อยห้าสิบค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ แบล็กดำเพิ่มช็อต อเมริกาโน่เพิ่มช็อตนะคะ
ถ้ากินเพิ่มช็อตแบบนี้ขมแรงไหมครับ
ขมค่ะ เพิ่มความเข้ม
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นการเพิ่มความเข้ม
เพราะว่าผมไม่ค่อยกินกาแฟสดนะครับทุกคนก็เลย ถามพี่อ้อยแบบ
อย่าว่าไม่ค่อยกินค่ะ ไม่กินเลย <laughs> ตากล้องคือไม่กินเลย
<chuckles>
แค่เนสกาแฟก็ใจสั่นแล้วนะคะ
เพราะผมสายหวานไง
สายนมสด
สายชา
สายสมูทตี้
ใช่ ชาเขียว ชาเย็นโกโก้ได้หมดเลยนะครับ แต่ก็เห็นลูกค้าพี่อ้อยชอบเพิ่มช็อตอยู่หลายท่านอยู่นะ
ใช่ค่ะหลายคนเลยชอบเพิ่มช็อต
อืม ไม่ขมกันใช่ไหมทุกคน อร่อยใช่ไหม เพิ่มช็อต น่าจะนัวเนาะคนที่ชอบเนาะ เหมือนคนกินไอ้ซอยจุ๊ไหมพี่อ้อย ต้องต้องแจ่วขมๆอย่างเงี้ย <chuckles>
เป็นคนที่แบบต้องการความแบบเข้มจ๋า
ถ้าคนชอบขมจริงๆก็จะประมาณแบบหวานเจี๊ยบอะเนาะ <chuckles> เวลากินนะไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่อะไรเลยใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ ไม่หวานเลย
โอ้มีแต่น้ำต้มสุกผสม ดูแล้วเหมือนจะทำยากอยู่เหมือนกันนะครับ ต้องกะปริมาณช็อตวัตถุดิบให้อย่างดีเลยนะ คลิปนี้เรามาดูพี่อ้อยทำกาแฟสดยาวๆกันเลยนะครับ ช่วงเช้าๆ หอมกรุ่นกาแฟจากเตาทุกวัน อืม กลิ่นหอม อืม หอมนะพี่อ้อย หอมเข้มข้นขึ้นมาเลย
หอม หอมตีจมูกเลย
ครับ หอมแบบหอมแข็งแรงมากอะกลิ่นหอมอะ ปกติจะหอมนวลๆเนาะ อันนี้หอมแบบแข็งแรงเลย
ใช่ค่ะ
สีก็เข้มข้นเลย อันนี้คืออเมริกาโน่ใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่ค่ะ ลูกค้าต้องการยันหว่างนะคะ
ยามัน
เดี๋ยวห้าสิบ วิธีทำความสะอาดนะคะ ก็คืออย่างนี้เลยค่ะ นี่น้ำมันก็จะห่อตัวอยู่อย่างนี้นะคะ เราก็เอาไปล้าง เปิดน้ำล้างค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อย สะอาดแล้วนะคะ เราก็เคาะน้ำออกนิดนึง แล้วก็มาใช้ต่อนะคะ ข้อดีของผ้าตัวนี้นะคะ จับเขาห่อเขาขึ้นมาอย่าให้เขาหกนะคะ ห่อเขาไว้เลย นี่เห็นไหมคะ เขาก็จะอยู่อย่างนี้
สะอาดภายในพริบตา
ใช่ค่ะ แล้วก็ผ่านน้ำล้าง
ขอแค่มีน้ำนะครับ ทำความสะอาดได้เลย
อืมส่วนใหญ่จะเป็นการชน
เรียง
ชนช้อนนะคะ พี่ออยจะมีปัญหากับปลายช้อนตัวเอง แต่ว่าทำไมไม่เปลี่ยน เพราะว่ามันเป็นช้อนที่คนดีมาก
ครับ แต่ชนสนุกใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะ ถ้าใช้ช้อนสั้นคนพี่อ้อยก็ไม่ถนัดนะคะ
ครับ
ตัวนี้คนก็แบบเหวี่ยง ได้จังหวะเหวี่ยงที่ดีมาก เคยใช้ช้อนนี้คนมันก็เล็กไป
ครับ
อาจจะต้องหาสั้นกว่านี้หน่อย ยาวกว่านี้หน่อยนึงเนาะ
อ๋อ เป็นที่น้ำหนักเหวี่ยงด้วยอื่
ใช อันนี้มันก็เบาไป
ม
มันก็เหวี่ยงไม่ ไม่ถนัดมือนะคะอันนี้มัน
แล้ว
มันน้ำหนักได้ อาตากล้องลองจับดู นี่ค่ะ เห็นไหม เบา
อืม
เนี่ย
เออ เนาะ อัน อันนี้เหวี่ยงดีกว่า
ใช่ค่ะ อันนี้มัน มันเหวี่ยงได้
ครับ
ดีกว่า
เดี๋ยวพี่อ้อยเคลียร์โต๊ะสักครู่นะครับ เดี๋ยวมาลุยออร์เดอร์ต่อกันครับ อากาศหนาว กลับมาหนาวแล้วนะครับ อันนี้กลับมาหนาวอีกแล้ว อุณหภูมิ สิบสี่ องศานะครับ อาบน้ำเกือบไม่ไหวเลยผมอะ หนาวมาก
ขอบคุณค่ะ
เมนูต่อไปพี่อ้อยทำ กาแฟสดนะครับ แล้วก็มี น้ำส้มด้วย ชื่อเต็มเขาอะไรครับพี่อ้อย
อเมริกาโน่ส้มค่ะ
อเมริกาโน่ส้ม
อืม
อเมริกาโน่ orange juice
เดี๋ยวสำเนียง
<laughs> Orange juice juice
ยังนะ
เห็นพี่อ้อยลงเรียวใช่ไหม
ใช่
หิวเลย
นี่คืออเมริกาโน่ส้ม แต่ปกติลูกค้าไม่เคยกินในนี่นะ งงมากเลยลูกค้ากินอเมริกาโน่ส้มวันนี้ ถ้ามีเนื้อส้มวางข้างบนจะสวยนะคะ แต่วันนี้ลูกค้าสั่งกระทันหัน ได้แล้ว โอ้ น่ากิน น่ากินมาก
ปีนี้ดอกมะม่วงขึ้นเยอะเลยนะครับ ลูกค้าพี่อ้อยทักต้นมะม่วง หน้าร้านพี่อ้อย ดอกล้นต้นนะทุกคนแต่ละต้นปีนี้ เขาบอกว่าถ้าดอกมะม่วงออกเยอะนี่ผลจะดีนะครับ มันจะร้อนก่อนนะเนี่ยพี่อ้อย
แต่ว่าฝนก็ไม่ตกนานแล้วเนาะ ไม่ตกเลย
น่ากินมากเลย อันนี้ซอสอะไรครับพี่อ้อย
คาราเมลค่ะ ราดด้วยซอสคาราเมลหอมๆเห็นไหมคะ ซอสคาราเมลเนื้อจะข้นๆอย่างนี้นะคะ ถ้าบัตเตอร์สกอตเนื้อจะใสๆเหลวๆ มีคนโดนไปแล้วใช่ไหมเห็นมีคน
โอ้ยน่ากินมากเลยชาเขียววิปครีม
ชาเขียววิปครีม
แก้วนี้เท่าไหร่พี่อ้อย
ห้าสิบจ้ะ
น่ากินมากเลยนะครับ ราคาคุ้มๆเลย
ห้าสิบจ้า ขอบคุณค่ะ ให้เท่าไหร่คะ สี่สี่สิบสี่สิบบวกสามเป็นเจ็ดสิบห้าจ้ะ ขอบคุณค่ะ หอมชาเขียว หอมชาเขียวมาก
ทำให้ใหม่ๆสดๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ